สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Hibiscus นะครับ ก็ขออนุญาตเอาตัวที่ระดับ Rarity หรือระดับแรระดับดาวนั่นแหละนะน้อยที่สุดขึ้นมาก่อนนะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นไปแล้วกันนะครับ ตัวละครนี้ที่จริงก็อยู่กับเกมมานานมากแล้ว ได้ด่าน Paradox มานะครับ ก็จะเป็น Medic นะครับ สาย heal ทั่วไปเลย heal ดาดๆไม่มีอะไรพิเศษนะครับ มาดูที่ Talent นิดนึง ก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ heal แรงขึ้นนั่นแหละ เพราะว่าพลังโจมตีก็มีผลกับการความแรงในความในการ heal นะครับ ต่อมานะครับที่ skill หนึ่ง ต่อ skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะครับ เอส พี ใช้ สามสิบ หน่วย เมื่อกดใช้ที่เลเวลเจ็ดเนี่ยจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ heal แรงขึ้นนะ ระยะเวลา skill อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ตัวละครนี้ก็ใช้งานได้ตั้งแต่ต้นเกมจนถึง กลางเกมแล้วก็ late game ในบางด่านนะครับ ผู้เล่นใหม่คือ สามารถถ้าไม่มีตัวละครอื่นนะปั้นมาใช้ได้เลยนะครับยาวๆ ก็ยังมีประโยชน์อยู่ใน late game บางด่านอย่างเช่นด่านที่ไม่ได้ต้องการ heal แรงมากนักนะครับ อยากได้แค่ heal นิดๆหน่อยๆให้ตัวละครยืนอยู่ได้ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ จากค่า ดี พี ในการลงสนามค่อนข้างจะน้อย ก็จะช่วยประหยัด ดี พี ไปลงตัวละครอื่นๆได้ในสนามนะครับ อันนี้ก็ ที่การเล่นของแต่ละคนด้วยนะ ก็มาให้ดูไว้ แต่ข้อเสียหลักๆแรงๆเลยก็คือเป็นตัวละครสามดาวนะครับ เพราะเพราะงั้นขึ้นระดับ Elite สอง ไม่ได้นะครับ ค่า stat จะต่ำกว่าตัวละครที่มีดาวสูงกว่าแน่นอนนะ แล้วก็จะต่างกันอย่างชัดเจนด้วยนะครับ ยิ่งใน late game ก็จะเห็นได้ชัดว่าฮิวไม่ทันแน่ๆ ถ้าเจอ damage หนักๆเข้าไปนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ก็มี skill เดียวให้เลือกนะครับ เลือกไปเลย มาถึงดอง ดี พี ไปก่อนนะครับจะเพิ่งรีบลง
治療の用意を。
Beagle นะครับ รอสักพัก ให้หมามันเข้ามาใกล้แล้วค่อยลง
目標地点に到着しました。
เพื่อที่จะได้โดนพื้นไฟน้อยลงนะครับ จะได้เอาตัว heal Hibiscus เนี่ยลงได้ทันนะ
よいしょっと。
ก็ตามนี้แล้วก็ยืนยาวๆนะครับ พอสังเกตว่าจะมี caster หรือนักเวทเนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้ว รอมันเดินเข้ามาในระยะก็คือมันเริ่มยิง Beagle เนี่ย เราก็จะกดใช้ skill ได้
怖がらず目を覚ましてください。
ใช้ skill เลยนะครับ ก็ใช้ได้ เพราะ ตัวนักเวทมันยิง แรงนะครับ มันยิงเป็นเวทด้วยแหละ Beagle ป้องกันเวทค่อนข้างจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะ อ่ะ ทีนี้ ตรงจุดนี้เนี่ยเพื่อ Hibiscus ใช้ skill ได้ให้กดใช้ทันทีครับ
怖がらない。もっと早く傷が癒えるように手伝います。
ใช้ไปเลยเพราะว่า มีโอกาสมากที่จะโดนบีเกิลจะโดนระเบิดตาย เพื่อที่เราจะ วน skill ได้ทันด้วยเพราะเดี๋ยวจังหวะสุดท้ายก็ต้องใช้แล้วก็แมงมุมแดงนะครับเมื่อมันเข้ามาในช่องอย่างเงี้ยสี่ช่องกดระเบิดไปเลยนะครับ เพื่อยื้อเวลานิดหนึ่ง ให้มันโดนไฟให้ได้มากที่สุด จากนั้นก็เปิด skill
ドクター、もっと早く傷が癒えるように手伝います。
Hibiscus อีกนะครับ อ่ะเป็นอันจบนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ
皆さんが無事であることが私にとって一番の励ましになります。
สวัสดีทุกคนครับ